อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนนะครับ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับนะครับมาใช้ในการบำรุงดูแลรักษานะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือพัดลมนะ ช่วงนี้ก็เดือนเมษายนนะครับอากาศก็ร้อนแล้วก็เป็นช่วงที่ครูเนี่ยปิดภาคเรียน หรือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือปิดเทอม นะครับก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรที่โรงเรียนนะครับก็อยู่บ้านแล้วก็ไปดูแลรถให้ลูกศิษย์บ้างนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ก็ว่างๆนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาพัดลมที่มีใช้อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับก็หลายตัวอยู่เหมือนกัน นะซึ่งปกติคือครูก็แทบไม่ได้หยุดพักผ่อนอยู่แล้วนะครับมันก็ใช้งานมานาน แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของฝุ่น นะครับ เพราะนั้นถ้าฝุ่นมันสะสมมากๆเนี่ย นะมันก็จะทำให้ความแรงของลมเนี่ยไม่แรงเท่าที่ควรแล้วก็เวลามันพัดมาหาเราเนี่ย มันก็จะมีฝุ่นละอองแล้วเราก็จะสูดดมเข้าไปในปอดของเรานะครับ เดี๋ยวตัวอย่างในคลิปเนี่ยจะเป็นพัดลมของ Mitsubishi ขนาด สิบสอง นิ้ว นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง นะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวบอกหรือบอกนิดนึงบ้านครูเนี่ยอยู่ติดกับริมคลองนะครับนะมีเรือด้วยนะครับแม่ครูกำลังซักผ้าอยู่ อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่าบางทีกลางวันนี่ก็มีเสียงกบร้องนกก็มีนะครับเนี่ยเสียงไอ้ทองมันร้องปี๊ดๆอยู่เนี่ย อ่าก็มีอะไรครับผ้าคีริ้วก็เสื้อยืดเก่าๆเรา แปรงสีฟันเก่า นะครับ แล้วก็อะไรครับฝอยขัดหม้อฟองน้ำล้างจาน นะในคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะทำเองเนี่ยนะครับท่านก็ไปซื้อเพิ่มแค่อันเดียวครับก็คือแปรงทาสี อ่าท่านจะใช้หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วก็ได้ซึ่งในคลิปเนี่ยจะเป็นแปรงทาสีสามนิ้วนะครับ คือครูจะไม่เอาตัวตะแกรงเนี่ย ไปล้างน้ำนะครับเพราะเมื่อก่อนเอาไปล้างน้ำเนี่ยแล้วต่อให้ผึ่งหรือเช็ดให้แห้งก็จะเจอสนิมนั้นหลังๆมาคือใช้แปรงทาสีกับแปรงสีฟันเก่าเนี่ย นะขัดทำความสะอาดเอานะฮะเพื่อลดการเกิดสนิมของตะแกรง อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเลย เราก็ปลดตะแกรงหน้าออกนะครับตัวนี้ก็คือดึงตัวนี้ออก พอปลดตะแกรงตัวหน้าออกเสร็จก็เลาะตัวล็อกพลาสติกออก อ่ะนี่นะฮะฝุ่นเต็มเลยนะครับอ่ะเราพลาสติกตัวนี้อ่ะตะแกรงออกไปก่อนนะครับ จากนั้นให้เรามาถอดตัวล็อกใบพัดลมนะครับปกติเนี่ยนะครับถ้าเราขันแน่นเนี่ยถ้าเป็นน็อตสกรูเกี่ยวกับทางช่างขันแน่นคือทำไมครับตามเข็ม เอาออกคือทำไมครับทวนเข็มแต่ตัวล็อกใบพัดลมนี่ตรงกันข้ามนะครับเอาออกคือหมุนตามเข็ม เอาออก นี่นะฮะเอาออกหมุนตามเข็มนาฬิกา อ่ะออกแล้วนะครับ แล้วก็ดึงใบพัดลมออกมาบางรุ่นอาจจะแน่นหน่อยนะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆใบพัดลมนี่เดี๋ยวครูจะไปล้างน้ำนะเดี๋ยวครูก็โดดลงไปตรงหัวเรือนะครับแล้วครูก็ลงไปล้างในคลอง แล้วในขณะที่ครูปฏิบัติงานเนี่ย ใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสแล้วครูจะมีพัดลมอีกตัวหนึ่งเปิดเพื่อเป่าฝุ่นออกไป นะเพราะนั้นเดี๋ยวครูปัดปุ๊บฝุ่นมันจะลงไปในคลองแต่เกิดท่านอยู่อะไรนะอยู่คอนโดอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่อพาร์ตเมนต์จะทำลำบากเพราะเวลาปัดฝุ่นมันจะเยอะ จากนั้นก็จะมาที่ตัวล็อกตะแกรงด้านหลังอันนี้คือหมุนซ้ายนะครับทวนเข็มนาฬิกาออก ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะฮะแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันนะตัวล็อกนี่นะตัวนี้
อ๋อตัวล็อกเหมือนกันนะ
นะครับแล้วก็เอาตะแกรงด้านหลังออก อ่ะจากนั้นเดี๋ยวครูก็จะทำการทำไมครับเอาแปรงทาสีเนี่ยปัดฝุ่นก่อนนะปัดฝุ่นปัดแล้วมันก็ร่วงลงไปในคลองเลยนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวตรงตัวเรือนตัว body มันเนี่ยครูก็จะแปรงปัดแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับเดี๋ยวลูกสาวครูก็จะมาทำหน้าที่ช่วย เช็ดล้างใบพัดลมให้มันแห้ง โอเคนะ ประมาณนี้ อ่ะนะครับเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูหนึ่งอันนะครับ นะฮะ อันนี้คือตะแกรงด้านหน้า ตะแกรงฝาหน้าเวลาลมมันเป่ามันจะเป่าเข้ามาในนี้ จะเห็นว่ามันจะมีฝุ่นติดอยู่เยอะแยะเลยนะครับก็ แปรงปัด นี่นะฮะ เว เวลาเราเห็นพัดลมที่มันมีฝุ่นสกปรกเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ความรู้สึกของเราก็คือเหมือนกับว่าอากาศที่มันเป่ามาหาเรามันไม่สะอาดมันไม่เย็นเห็นไหม แต่เดี๋ยวพอเวลาเราล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยดูแล้วมันใหม่มันสะอาดขึ้นความรู้สึก เออมันสะอาดขึ้นมันเย็นขึ้นประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมฮะ มันอาจจะไกลนะท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยนะฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมฮะเนี่ย นั้นอย่างที่ครูบอกว่าครูมีพัดลมอีกตัวหนึ่งเป่าฝุ่นออกนะแล้วครูต้องใส่แมสไว้ด้วย ว่าฝุ่นอันนี้ดมเข้าไปมันก็ไม่ดีกับเรานะครับ ประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราต้องปัดทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ อ่ะกลับมารับชมมันต่อนะครับทีนี้ครูก็ เอาแปรงทาสีนะครับปัดตะแกรงหน้าตะแกรงหลังเสร็จแต่เนื่องจากขนแปรงทาสีมันยาวแล้วมันอ่อนนะครับ เราก็จะเอา ที่เราเหลือใช้จากไปในภายในบ้านคือแปรงสีฟันเก่ามาทำไมครับเนี่ยมาขูดทำความสะอาด นะฮะทีนี้จะสะอาดมากสะอาดน้อยก็อยู่ที่ตัวของท่านเองแล้วนะครับเนี่ย นะแปรงสีฟันขนแปรงดำเลยนะครับแล้วดูที่มือครูนี่เห็นไหม แล้วเราลองคิดดูนะถ้าเราสูดเอาฝุ่นดมพวกนี้เข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะครับ ทำความสะอาดไป ส่วนท่านใดบอกว่าจะเอาไปทำไมครับไปล้างน้ำเลยอันนี้ก็แล้วแต่เพราะครูจะเจอปัญหาคือมันผุ นะมันผุต่อให้ล้างเอาไปผึ่งแดดให้แห้งก็เจอปัญหาเป็นสนิมผุแล้วมันไม่สวยงามนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เอา นะถ้าทิ้งไม่นานมันก็จะขูดออก ทำความสะอาดออกยากหน่อย นะทำทั้งสองอันเลยนะทั้งตะแกรงหน้าตะแกรงหลังนะครับประมาณนี้ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ครูก็ทำความสะอาดนะครับ ตะแกรงหลังฝาหลังตะแกรงหน้าฝาหน้าเรียบร้อยนะทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องของใบพัดก็จะเห็นว่าขนาดที่ใบพัด ครูรูปให้ดูนะครับเห็นไหมฮะฝุ่นที่มันสะสมนี่ นั้นเดี๋ยวครูก็จะลงไปในเรือนะครับแล้วก็ล้างในคลองไปเลยนะครับ ส่วนท่านใดบ้านไม่ได้อยู่ริมคลองท่านก็ทำไมครับหากะละมังใส่น้ำ ละลายผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานแล้วก็อะไรครับสกอตไบรท์ฟองน้ำล้างจานเก่าๆเอามาทำไมครับเช็ดล้างทำความสะอาด นะครับ อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ใบพัดลมที่ครูลงไปล้างน้ำนะครับก็ ครูก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ผ้าคีริ้วแห้งๆสะอาดหน่อยนึงนะครับ เช็ด น้ำนะครับ ถ้าขี้เกียจเลยก็เอาไปทำไมครับสะบัดแล้วตากแดดไว้ก็ได้นะครับ เช็ดแล้วในขณะที่เราเช็ดทำความสะอาดตัวใบพัดลมนะครับ ก็ให้ถือโอกาสเนี่ยตรวจสอบไปด้วยว่าใบพัดลมเนี่ยมันทำไมครับมันบิ่น มันร้าวมันแตกมันหักไหมเพราะว่าเคยดูครูเคยดูใน YouTube นะครับ ที่ว่าอยู่หมุนหมุนหมุนอยู่ดีเนี่ยแล้วใบมันแตกโผล่ออกมาเลยนะครับ มันใช้งานมานานอากาศมันร้อนนะครับมันก็อาจจะทำไมครับ กรอบแตกร้าวได้นะ ตรวจสอบ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านอยากจะให้มันแห้งสนิทเลยท่านก็ทำไมครับเอาไปตากแดด ประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ อ่ะมารับชมกันต่อนะครับทีนี้ก่อนประกอบกลับนะครับก็ใช้ผ้าคีริ้วผืนเดิมชุบน้ำพอหมาดๆนะครับหรือจะชุบอะไรนะ อ่าผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานด้วยหน่อยนึงก็ได้ก็มาทำไมครับ เช็ดทำความสะอาดนะฮะ ไม่ใช่ว่าอะไรครับตะแกรงหน้าตะแกรงหลังใบพัดลมสะอาดแต่ตัวเรือน ตัวฐานพัดลมยังทำไมฮะ ขี้จิ้งจกขี้ยุงขี้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าแกน มอเตอร์นะยังหมุนคล่องดีอยู่ไหม นะถือโอกาสนี้ทำไมครับเช็ดทำความสะอาดสายไฟแล้วก็ตรวจสอบสายไฟด้วยว่าสายไฟมันทำไมครับฉีกขาดตรงไหนหรือเปล่า ปลั๊กยังดีอยู่ไหม นะ ประมาณนี้นะ อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเช็ดเบื้องต้นแล้วนะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบนะครับ เราก็จะทำการประกอบนะครับตะแกรงทางด้านหลังก่อนนะครับ อ่าบางยี่ห้อบางรุ่นมันจะมีที่เอามือจับเราก็ดูตำแหน่งดูอะไรให้ดีนะครับ นะอย่างของอันเนี้ย จะมีตำแหน่งล็อกอยู่ เป็นร่องล็อกเข้ากับตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป นะครับ มันก็จะเข้าตำแหน่งของมันนี่ฮะ จากนั้นให้เราใส่ตัวล็อกตัวนี้ ตัวล็อกฝาด้านหลัง นะครับอ่ะ อันนี้ก็เหมือนน็อตใส่ แล้วหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา อันนี้ อาจจะปีนเกลียวนะครับเช็คดูดีๆอ่ะ อ่ะนี่เข้าปกติละนะครับเราก็หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนด้วยมือให้แน่นไม่มีเครื่องมือพิเศษอะไรนะครับอ่ะ หมุนให้แน่น อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบพัดลม เวลาใส่ก็ดูร่องบาก นะครับให้ตรงร่อง อ่ะใส่นะพอใส่เสร็จปุ๊บก็จะใส่ตัวล็อกใบพัดลมนะครับอันนี้ ซ้ายเข้า จะกลายเป็นซ้ายเข้านะครับระวังปีนเกลียวแล้วแตกนะครับ หมุนส่วนคนที่เขามีฝีมือเขาทำชำนาญเขาอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้นะหมุนแล้วก็จับมันก็ทำไมครับเข้าเกลียวอันนี้เราทำอย่างนี้ดีกว่านะครับปลอดภัยกว่า แน่นเสร็จเรียบร้อยเราก็ลองทำไมครับลองหมุนดู อ่ะพอตรงนี้ผ่านเสร็จก็ใส่อะไรครับ ฝาหรือตะแกรงด้านหน้า ก็ดูนะใส่แล้วอันนี้ยี่ห้อมิตซูอ่าแล้วมิตซูต้องอยู่อย่างนี้นะไม่ใช่มิตซูเอียงๆนะครับ เราก็ดูตำแหน่งเดี๋ยวครูขออนุญาตบังหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ พอได้ตำแหน่งเสร็จก็ใส่ตัวล็อก เนี่ย พลาสติกด้านข้างดันเข้าไปจะมีล็อกอยู่นะฮะดัน ตรวจสอบดูให้ดีว่าเข้าล็อกทุกตำแหน่งสนิทเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ตัวล็อกด้านล่างอีกทีหนึ่ง ดันขึ้น แล้วเดี๋ยวครูก็จะมาเก็บเช็ดงานตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปทดลองเปิดดูนะฮะล้างทำความสะอาดแล้วมันรู้สึกมันสะอาด นะเวลามันหมุนได้รู้สึกเออมันอาจจะเย็นขึ้น อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนทดสอบว่าที่เราถอดมาล้างทำความสะอาดประกอบกลับไปแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับอ้าว speed หนึ่ง speed สอง speed สาม อ่านะครับ เพราะนั้นหลังจากเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราจะได้และรู้สึกคือหนึ่งเลยฮะเรื่องของความสะอาด สองความแรงความเร็วของลมที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าขี้ฝุ่นถูกทำความสะอาดออกไปแล้ว แล้วก็สามคืออากาศหรือลมที่พัดผ่านมาหาเราเนี่ยมันจะได้ทำไมครับสะอาดไม่งั้นเราก็จะจมขี้ฝุ่นอยู่อย่างนี้นะฮะทีนี้เมื่อขี้ฝุ่นมันออกไปเนี่ยภาระพัดลมมันก็ทำไมครับน้อยลงอาจจะส่งผลให้ประหยัดไฟฟ้าได้อีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ เพราะนั้นวันว่างๆนะครับวันหยุดของท่านถ้าพัดลมของท่านสกปรกก็ลองถอดมาล้างทำความสะอาด แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างนะฮะเล็กน้อยนะครับแต่ก็คงไม่หนีจากนี้ นะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ